ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตรวจเยี่ยมหลังมอบหมายโรงพยาบาลตำรวจเดินหน้าโครงการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่บริการข้าราชการตำรวจและครอบครัวทั่วประเทศนำร่องกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางมุ่งส่งเสริมสุขภาพกายและสุขภาพจิตแก่ตำรวจซึ่งเป็นรากฐานสำคัญในการปฏิบัติหน้าที่ดูแลประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พันตำรวจเอกสิริวัฒน์ดีพอรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่าพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตรวจเยี่ยมโครงการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ให้บริการข้าราชการตำรวจและครอบครัวณห้องประชุมชั้นสองกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางกรุงเทพมหานครพร้อมด้วยพลตำรวจโทโสภณรัตน์สิงหจารุรักษาราชการแทนผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและพลตำรวจโททวีสินเวชวิธานรักษาราชการแทนนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจทั้งนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เน้นนโยบายสร้างเสริมขวัญและกำลังใจให้แก่ข้าราชการตำรวจผู้ปฏิบัติงานโดยมีความห่วงใยและตระหนักถึงความสำคัญในเรื่องของการดูแลสุขภาพของข้าราชการตำรวจและครอบครัวในทุกพื้นที่ทั่วประเทศเพื่อให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงและสุขภาพจิตที่ดีซึ่งถือว่าเป็นรากฐานสำคัญนำไปสู่การปฏิบัติหน้าที่ในการดูแลประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเล็งเห็นว่าโรงพยาบาลตำรวจซึ่งได้มีการจัดกิจกรรมออกหน่วยบริการทางการแพทย์ที่ผ่านมาได้มีการลงพื้นที่เพื่อตรวจและให้บริการด้านการแพทย์แก่ข้าราชการตำรวจและครอบครัวรวมถึงพี่น้องประชาชนในทุกพื้นที่ทั่วประเทศอย่างสม่ำเสมอจึงเห็นควรให้ดำเนินกิจการดังกล่าวอย่างต่อเนื่องต่อไปโดยมอบหมายให้โรงพยาบาลจัดโครงการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ให้บริการข้าราชการตำรวจและครอบครัวเวียนไปตามหน่วยงานต่างๆทั่วประเทศนำร่องที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางในวันที่ แปดถึงเก้า พฤศจิกายนนี้ซึ่งโครงการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ให้บริการข้าราชการตำรวจและครอบครัวที่นำร่องณกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางในครั้งนี้มีการบริการทางการแพทย์อาทิให้บริการคัดกรองความเสี่ยงทางหัวใจให้บริการตรวจรักษาผู้ป่วยที่มีปัญหาอาการปวดกล้ามเนื้อให้บริการตรวจความแข็งแรงของกล้ามเนื้อการตรวจวัดความดันลูกตาให้บริการตรวจโรคทั่วไปให้บริการด้านทันตกรรมให้คำปรึกษาด้านโภชนาการฝึกอบรม ซี พี อาร์ และฝึกอบรมสัมมนาครูแม่ไก่เพื่อไปสอนบุคลากรในหน่วยงาน
แล้วเรื่อง Fit Win อันหนึ่งก็คือ Fit Fair Fun ที่พี่พี่พี่บอกไว้ก็คือฟิตหมายถึงว่าการดูแลสุขภาพ ข้าราชการตำรวจทั้งในเรื่องการการออกกำลังกายโดยใช้หลักวิทยาศาสตร์การกีฬาหรือหลักทางการแพทย์มามาควบคุมตามอายุสองก็คือการดูแลสุขภาพ ของข้าราชการตำรวจนะครับให้มีสุขภาพที่ดี แฟร์ก็คือในเรื่องของเบี้ยเลี้ยงสวัสดิการ ที่ที่เราจะทำในเรื่องของเบี้ยเลี้ยงสวัสดิการต้องต้องได้ให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วก็ถึงตำรวจชั้นล่างให้อย่าง ให้อย่างถึงถึงแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือสวัสดิการต่างๆที่ตำรวจจะได้ต้องได้ต้องได้อย่างเต็ม เต็มที่แม้กระทั่งเงินตอบแทนในวิชาวิชาชีพพนักงานสอบสวนที่เรากำลังกำลังกำลังทำให้อยู่นะครับเพราะเป็นเป็นสายงานที่คนลาออกเยอะแล้วบางคนไม่อยากไปแต่เป็นด่านแรกของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่พี่น้องประชาชนจะมารับบริการ ในส่วนของฟันก็คือเมื่อสุขภาพดี การทำงานเบี้ยเลี้ยงสวัสดิการดีเมื่อทุกคนมีความสุขจากการทำงานปุ๊บเนี่ยมันก็จะส่งต่อการบริการที่ดีสู่พี่น้องประชาชน นี้ในเชิงรุกเนี่ยที่พี่ได้ไปตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลตำรวจนะครับแล้วก็ไปเยี่ยมข้าราชการตำรวจ ที่บาดเจ็บแล้วก็จากการปฏิบัติหน้าที่ แล้วก็ภาพข่าวทางโลกโซเชียลต่างๆ ตำรวจเนี่ยหนึ่งฆ่าตัวตายเยอะมากเลย นะครับอันนี้ที่ที่พี่มองก็คือเรื่องของเรื่องจิตแพทย์เราจะต้องไปดูแลแล้วอันนี้สิ่งที่พี่คิดอันดับแรกตอนนั้น แล้วพอได้ไปตรวจเยี่ยมลง เห็นข้าราชการตำรวจสุขภาพ เข้าเข้าโรงพยาบาลในตรงห้องห้องรับยาข้าราชการตำรวจเยอะมากเด็กๆก็มีเยอะเยอะเยอะคนสูงอายุก็เยอะ แล้วเราเสียค่าใช้จ่ายจากการรักษาเนี่ย มันมันเยอะมากนะครับ แล้วเราเรากำลังทำโครงการที่คือการรักษาเนี่ยมันรักษาที่ปลายเหตุไหมทำไมเราไม่เชิงลึก เราไปดูแลก่อนที่เขาจะป่วย ใช่ไหมอย่างเงี้ย เรามาทำโครงการมาดูแลอะไรบางคนไม่รู้เลยว่าเอ้ยเส้นเส้นเลือดโป่งโป่งพองหรือเส้นเลือดเลือดตีบตันไม่รู้เลยว่าตัวเองมีสภาวะของการป่วยโดยที่ไม่รู้ตัวไม่มีอาการบอกตอนนี้คุณหมอมามีเครื่องอัลตราซาวด์แบบเคลื่อนที่มีที่มีเครื่องไม้เครื่องมือมาในเชิงรุกเราป้องกันไม่ให้เขาป่วยดีกว่าไหมนะครับพี่ก็เลยนั่งคุยกับท่านผู้ช่วย ครับแล้วก็ท่านแพทย์ใหญ่แล้วก็ทีมงานว่าเราออกไปดีกว่าออก field ไปตัดอันนี้เป็นโครงการนำร่องนำนำร่องนะครับของเพราะใกล้กรุงเทพเราเราทำโครงการนำร่องเสร็จแล้วเนี่ยเราจะออกไปสู่ ภาคต่างๆไปทุกภาคนะครับแล้วก็ไปตามโรงพักเลยคุณหมอจะจัดทีมงานเคลื่อนที่ออกไปไปดูเชิงรุกไปดูตามโรงพักให้ไม่ต้องรอเดี๋ยวต่อไปนี้จะเป็นนครบาลแล้วก็เห็นจะไปภาคอีสานในนครบาลน่ะ ฝุ่นละออง สองจุดห้า ครับควัน ตึกสุขภาพร่างกายของเรื่องของเสียงที่เขาต้องรับฟังตำรวจจราจรมีใครเคยดูบ้างไม่เคยใครเคยพูดถึงตำรวจจราจรเลยว่าสุขภาพเขาเป็นยังไง พอเขาอายุเพิ่มมากขึ้นเขาก็ยังเป่านกหวีดอยู่ทุกวันแต่มลภาวะในกรุงเทพมหานครสูงมากอันนี้ก็ก็จะพี่ก็บอกแล้วว่าให้ลองดูที่ปัญหาของเขาส่วนใหญ่แล้วแล้วเป็นอะไรที่เราต้องหาข้อมูลก่อนเพื่อเราจะไปตรวจสุขภาพของเขาให้ได้นี่ก็เป็นโครงการที่ดีที่คุณหมอบอกว่าทางทีมแพทย์ใหญ่บอกว่าเดี๋ยวเราจะไปที่ ในนครบาลก่อนเขามีปัญหาเรื่องจราจรทั้งหูทั้งทั้งปอดของเขานะครับในเรื่องของพนักงานสอบสวนที่เป็นเรื่องเรื่องของจิตเวชมาความเครียดของเขา ยิงตัวตายก็เยอะลาออกก็เยอะทำไมอ่ะพี่ว่าปัญหาส่วนหนึ่งก็มาจากปัญหาของเขารับไม่ไหวลองเราลองดูที่เราไปดูแลเรื่องสุขภาพเราดูเรื่องเรื่องสุขภาพร่างกายเรื่องสวัสดิการของเขาแล้วก็ทำงานให้เป็นความสุขนั่นคือนโยบายของพี่แล้วทาง โรงพยาบาลตำรวจก็ตอบตอบรับเรื่องนี้มาอย่างเร็วมากก็เลยมาโครงการนำร่องที่กองบัญชาการสอบสวนกลางนะครับไปภาคที่บอกว่าทางทีมของโรงพยาบาลตำรวจทีมท่านแพทย์ใหญ่ก็วางโครงการที่จะไปในนครบาลต่อแล้วก็ไปตามภาคต่อและในส่วนการประชุมบริหารระดับตลในส่วนของตลพี่ไม่ได้ประชุมที่ตลละพี่จะไปประชุมสัญจรวันนี้พี่จะไปตรวจภาคภาคแรกที่พี่จะไปคือภาคห้า แล้วตรวจภาคห้าปุ๊บทีมคุณหมอจะไปด้วยแล้วก็รับให้คุณหมอออก field ที่จะไปออกตรวจตามตามโรงพักหรือตามภูธรจังหวัดเลยแล้วก็ให้ข้าราชการตำรวจมามามาตรวจร่างกายเพื่อเราจะได้รู้ก่อนว่าคุณป่วยอะไรคุณมีโรคอะไรไหมโดยที่คุณไม่รู้ตัวแล้วเรารักษาก่อนที่คุณจะป่วยดีกว่าไหมนะครับอันนี้พี่ที่จะหมุน นี่จะไปภาคห้าแล้วก็ภาคสองภาคแปดนะครับประชุมสัญจรเนี่ยสามภาคนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปไปทุกภาคครับก่อนพี่หมดเกษียณเราจะไปทุกภาคแล้วก็จะไปทีมงานพวกนี้จะไปด้วยนะครับแล้วไปฟังปัญหาจริงๆเราอยากทำให้ไม่ได้ house นะพี่บอกแล้ว Land and House ก็คือการพัฒนาที่ดินกับที่พัฒนาบ้านคือสิ่งปลูกสร้างที่เป็นอาคารแต่ home ที่กำลังทำเป็น police home บ้านที่มันถูกมันคำว่าบ้านเหมือนกันแปลว่าบ้านเหมือนกัน แต่ house กับ home มันต่างกัน house มันสร้างจากหินจากหินจากปูนแต่ home ของเราสร้างจาก ความรักความความผูกพันแล้วก็สายใยแห่งความรักที่ที่พวกเรากันเองไม่ใช่ผู้บังคับบัญชาอย่างเดียว คนในสำนักงานตำรวจแห่งชาติตั้งแต่สิบตำรวจตรีจนถึงพลตำรวจเอกทุกคนคือครอบครัว ใครทำไม่ดี มันก็เสียชื่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติหมดทั้งนายพลทั้งนายสิบงั้นเราเราไม่มีใครหรอกนะครับเราถือว่าเราเป็นคนในครอบครัวทุกคนมีส่วนในสำนักงานตำรวจแห่งชาติหมดหน้าที่ของพี่คือการดูแล ผู้ใต้บังคับบัญชาสองแสนกว่าคน งั้น ท่านผู้ช่วยก็มีลูกน้องสองแสนกว่าคนเหมือนกันนะครับแพทย์ใหญ่ก็มีคนไข้หรือคนที่ท่านต้องดูแลสองแสนกว่าคนเหมือนกันนะครับที่ต้องดูแลสุขภาพข้าราชการตำรวจแล้วก็ส่งต่อความสุขไปสู่พี่น้องประชาชนนะครับนั่นก็คือสิ่งที่เราคาดหวังที่การดูแล น้อง ดูแลมันเป็นหน้าที่ของผู้บังคับบัญชาระดับสูงที่จะดูแลท่าน นะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติมันเหมือนเหมือนรถอ่ะ ตอนนี้ยางมันก็แบนนะครับนะฮะน้ำมันก็ไม่ได้หยอดมันหน้าที่ของพี่คือเติมลมให้ล้อแล้วก็เติม น้ำมันหยอดน้ำมันเครื่องให้รถคันนี้มันขับเคลื่อนไปได้นะครับแล้วพี่เชื่อว่าพี่คนเดียวไปไม่ได้นะครับ แล้วทุกคนร่วมกันนะทำให้พี่น้องประชาชน เกิดความรักความศรัทธา นั้นสิ่งที่เราคาดหวังก็คือว่าเรามีสุขภาพที่ดีมีพลังจิตที่ดีแล้วก็ส่งต่อสิ่งดีๆสู่พี่น้องประชาชนแต่ถ้าเรายังไม่พร้อมเรายังกระท่อนกระแท่นอย่างเงี้ยแล้วเราจะมีใจที่ไหนไปดูแลพี่น้องประชาชนนี่คือสิ่งที่พี่ ต้องสร้างขวัญและกำลังใจก่อนเพื่อเขาจะได้ดูแลพี่น้องประชาชนต่อ
ขอบคุณมากค่ะ